เอาเงียบ สวัสดีครับนักเรียนทุกคน วันนี้คุณครูพี่อ๊อฟจะมาเสนอภาษาอังกฤษคำว่า B U F F A L O Buffalo แปลว่าอร่อยครับ
Buffalo แปลว่าควายไม่ใช่เหรอคะคุณครู
หยุด Buffalo แปลว่าอร่อยเท่านั้น เข้าใจไหมหยุด หลายคนเข้าใจว่า Buffalo แปลว่าควาย แต่ในวันนี้ความหมายของ Buffalo ได้เปลี่ยนไปแล้ว และจะเปลี่ยนไปยังไง ไปดูกัน ว้าว
Wok from Home กินหรูอยู่บ้าน
ว้าวแท้จริงแล้ว Buffalo แปลว่าควาย แต่ในขณะเดียวกันก็คือชื่อเมืองในรัฐนิวยอร์กด้วยเช่นกัน ย้อนกลับไปเมื่อปี 1964 ที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง มีสองสามีภรรยาชาวอิตาลี เปิดร้านขายซุปไก่ อยู่ในเมืองบัฟฟาโลของรัฐนิวยอร์ก ขายดีมากจนทำให้แต่ละวันต้องใช้เนื้อไก่จำนวนมากมาทำน้ำสต๊อก อยู่มาวันหนึ่งเกิดเหตุไม่คาดคิด เมื่อไก่ที่สั่งมากลับมีแต่ปีก ซึ่งเป็นส่วนที่ไม่นิยมนำมาทำซุปไก่เลย เขาเลยเก็บแช่ไว้ในตู้เย็น แต่จู่ๆเขาก็นึกเสียดาย เลยคิดทำเมนูใหม่นำปีกไก่มาชุบแป้งทอดราดด้วยซอสสูตรพิเศษขายในร้าน ต่อมาเมนูนี้ก็ขายดีแซงหน้าซุปไก่ มีลูกค้าปากต่อปากจนมีคนหลั่งไหลกันเข้ามา เพื่อที่จะมาชิมเมนูนี้กัน นั่นก็คือเมนู Buffalo Wing ที่ได้รับความนิยมกันทั่วรัฐนิวยอร์ก แต่วันนี้ Buffalo Wing จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เพราะผมจะไม่ใช้ปีกไก่ ผมจะมาใช้ Chicken Stick และ Chunky Bite กับเมนูไก่ทอดซอสเผ็ด Buffalo ใน Wok from Home กินหรูอยู่บ้าน <laughs> เงียบห้ามเสียงดัง และสำหรับขั้นตอนการทำไก่ทอดซอสเผ็ดบัฟฟาโลนะครับ มีเพียงแค่ 4 ขั้นตอนเท่านั้น ขั้นตอนแรกทอดไก่ครับ ขั้นตอนที่ 2ทำซอสครับ และขั้นตอนที่ 3 คลุกเคล้าไก่กับซอสให้เข้ากัน ขั้นตอนที่ 4ทำ dipping garlic cream sauce ครับ เรามาเริ่มต้นกันเลยครับ อย่างแรกนะครับ โดยการเปิดไฟครับ เรามาทอดไก่กันครับ และวัตถุดิบที่ขาดไม่ได้ก็คือ แทแดม Sun valley Chunky Bite และ Chicken Stick ไก่ทอดกรอบสไตล์อเมริกัน ชิ้นเป๊ะ กรอบเป๊ะ อร่อยเป๊ะ คุณภาพเป๊ะ สะดวกทำง่าย ทอดได้เลย ไม่ต้องรอละลาย เมื่ออุณหภูมิน้ำมันเราได้ที่แล้ว เรามาทอด Chunky Bite กันครับ อุณหภูมิในเตาจะต้องมีอยู่ที่ประมาณ 150-155 องศานะครับ เราจะทอดออกมาให้เป็นสีเหลืองสวยน่ารับประทานนะครับ สำหรับ Chunky Bite นะครับเนื้อไก่นุ่มแน่นอร่อยเน้นเนื้อครับ texture แป้งออกแบบพิเศษมีความบางแต่ยังคงความกรอบอร่อยเอกลักษณ์ความกรอบจาก Sun Valley ครับ และเรามาทอด Chicken Stick กันนะครับ น่ากินมากๆครับ Chicken Stick เอกลักษณ์ทอดและกรอบทั้งชิ้นรูปทรง stick ยิ่ง dip ยิ่งสนุกครับ และเรามาทำซอสเผ็ดเคลือบตัวไก่กันครับ เริ่มต้นด้วยการใส่เนยตามด้วยหอมสับ ผัดหอมขาวจนสีเริ่มใสนะครับพอหอมได้ที่นะครับผมเราก็เริ่มใส่ซอสได้เลยนะครับซอสตัวแรกที่เราจะใส่ก็จะเป็น tomato sauce Tabasco Worcestershire white wine vinegar ผงกระเทียม cayenne pepper และที่สำคัญระดับความเผ็ดนะครับเราสามารถปรับความเผ็ดตามที่คุณชอบเลยนะครับ และตัว smoked paprika ไม่ได้สร้างความเผ็ดแต่สร้างความหอมต้องใส่นะครับและขั้นตอนสุดท้ายนะครับผมเราจะมาใส่ครีมชีสกันครับปกติแล้วครีมชีสไม่ได้อยู่ใน recipe นี้นะครับแต่สูตรนี้ของ Sun Valley ครับผมอยากใส่ครีมชีสให้มีความกลมกล่อมและอร่อยมากขึ้นครับ หลังจากที่ใส่ทุกอย่างลงเรียบร้อยแล้วนะครับผมคนให้เข้ากันเราก็จะได้ซอสเผ็ดในสไตล์บัฟฟาโลครับ และขั้นตอนต่อไปก็คือการเอาตัว Chunky Bite และ Chicken Stick ลงมาคลุกเคล้าให้เข้ากันกับซอสครับ Chunky Bite ครับ Chicken Stick ครับ และหลังจากนั้นนะครับผมเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน ให้ตัวซอสเนี่ยคุมเนื้อไก่ให้ทั่วนะครับผมเราก็จะได้ตัวไก่ทอดซอสเผ็ดบัฟฟาโลครับ และขั้นตอนสุดท้ายนะครับผมเรามาทำตัว Dipping Garlic Cream Sauce กันครับ เริ่มต้นด้วยการใส่ sour cream ครับครีมเมยองเนสตามด้วยผงกระเทียมครับ ผงหอมขาวเกลือพริกไทยดำกระเทียมสดสับใช้สับละเอียด และพาสลีย์ครับ และคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ เพียงเท่านี้เราก็จะได้ Dipping Garlic Cream Sauce ครับ แล้วเราก็จัดใส่จานเสิร์ฟได้เลยครับ โอ้โหน่ากินมากๆครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับไก่ทอดซอสเผ็ดบัฟฟาโลที่บัฟฟาโลไม่ได้แปลว่าควายแต่แปลว่าอร่อยครับ ไก่ชุบแป้งทอดเคลือบซอสเผ็ดสไตล์บัฟฟาโลวิงเนื้อไก่ชิ้นแน่นเต็มคำทอดจนกรอบและสุกกำลังดีเคลือบด้วยซอสพริก4รสชาติทั้งเปรี้ยวหวานเค็มและเผ็ดจิ้มกับซอส garlic cream เพิ่มความหอมและความมันอร่อยเข้ากันรสชาติเป๊ะสุดๆ เมนูนี้ผมแนะนำครับทำเป็นของว่างก็ได้ทำขายก็โดนอร่อยเป๊ะกำไรเป๊ะแน่นอนครับ แล้วพบกันใหม่ใน Wok From Home กินหรูอยู่บ้าน <laughs>
Haley Konya, H group.